สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ในปีหน้านะคะ ในเดือนมกราคม 2565 ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ทารอตหรือไพ่ยิปซีนั่นเองค่ะ โดยดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ทำนายดวงให้กับราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน และลัคนาสิงห์นะคะ ที่ได้มาจากการผูกดวงเอาวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดไปผูกดวงแนบลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามด้วยนะคะ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A เป็นการทำนายพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่นะคะ Energy บวกบวกส่งให้กับคุณนะคะ หากมี Energy ไหนที่เป็น Energy ลบ ก็จะมีเคล็ดเสริมดวงวิธีแก้ให้เรียบร้อยค่ะ ดูแล้วเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ขอไพ่ทำนายดวงของชาวสิงห์ในเดือนมกราคมค่ะ การหยิบเสี่ยงทำนายไพ่ในวันนี้จะหยิบ 12 ใบค่ะ เป็นการวางไพ่แบบจักรราศีนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะละเอียดเกือบจะทุกๆด้านทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ใบที่ 5 ค่ะ 6 7 8 9 10 11 และ 12 ชาวสิงห์คะ ลัคนาตัวตนของชาวสิงห์ในเดือนมกราคมนี้ได้ไพ่ 9 ดาบ มีเกณฑ์จะไม่สบายใจ นอนไม่หลับ มีเรื่องคิดกังวล แล้วก็มีความทุกข์เข้ามานะคะ ขอให้ชาวสิงห์นะคะ อดทนกับสภาวะกดดันนี้นะคะ เพราะว่าดูพลังงานโดยรวมแล้วเนี่ย มีพลังงานดีๆเยอะมากมาย พลังงานเสียมีไม่กี่ใบ แต่ว่ามันมาเสียเอาตรงที่มันเป็นลัคนาตัวตนของชาวสิงห์นั่นเอง จึงมีเรื่องไม่สบายใจหรือมีความทุกข์เข้ามาค่ะ แต่ชาวสิงห์คะ หากคุณเป็นคนที่ปลงได้นะคะ และเป็นคนที่พยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ และก็ไม่วิตกกังวล ไม่วิตกจริตจนเกินไปนะคะ ถ้าหาสาเหตุได้แก้ไขที่สาเหตุที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ แต่ถ้าหาสาเหตุไม่ได้ทำไมเราจึงต้องทุกข์กังวลนะคะ ก็คงจะเป็นเพราะว่า ระบบสมองเคมีในสมองของเราไม่ปกติ ก็คงจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะ รับยารักษานะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้นะคะ บางทีถ้าเราวิตกกังวลหรือเครียดหรือคิดมากนะคะ อกสั่น ขวัญขวายต่างๆนะคะ โดยที่ไม่มีสาเหตุอาจจะเป็นเพราะเคมีในสมองของเรามันผิดปกตินั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สาเหตุนะคะ คุณพยายามที่จะแก้ไข ในจุดบกพร่องหรือปัญหาหรือสาเหตุแล้ว ก็จะ ผ่อนคลายไปได้นะคะ ออกจากปัญหาได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ใบที่2คือกระดุมพระการเงินรวยค่ะ ชาวสิงห์คะการเงินได้ไพ่เศรษฐีนะคะ ยังไงก็มีเกณฑ์ว่าจะร่ำรวย ส่วนใหญ่ชาวสิงห์จะเป็นคนที่ดวงดีนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ เป็นคนดวงดี มีฐานะการเงินดี หรือเป็นคนที่หาเงินง่าย หรือเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงิน จึงมักไม่ค่อยที่จะเดือดร้อนทางด้านการเงิน ถ้าจะเดือดร้อนก็อาจจะเป็นเพราะว่าชาวสิงห์เป็นคนที่จ่ายง่ายควักง่ายนะคะ สายเปย์เลยทำให้การเงินมันไม่เสถียรนะคะ หาได้เยอะแต่ก็ออกเยอะ แต่ยังไงชาวสิงห์ก็ยังคงมีในเรื่องของกระดุมพระการเงินที่ดีเยี่ยมอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีนะคะ ก็ถือได้ว่าชาวสิงห์เป็น สิงห์ทองนะคะ สิงห์ทองที่มีการเงินที่มั่นคงค่ะ สหัชชะนะคะ เพื่อนของชาวสิงห์เนี่ยจะนำโอกาสดีๆมาให้นะคะ บางทีเพื่อนคุณอาจจะมาแนะนำหรือพาคุณไปฝากงาน พาคุณไปเข้างาน หรือนำโครงการนำโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณ หรือเพื่อนอาจจะเป็นคนแนะนำลูกค้ามาให้คุณ ถือได้ว่าเพื่อนดีเพื่อนแท้นะคะ เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรจะนำโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ พันธุญาติญาติได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ถือได้ว่าญาติก็ไม่เสียหายนะ ญาติพึ่งพาได้ หรือคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือญาติก็ได้นะคะ ได้ไพ่ The Winner ถ้าคุณทะเลาะกับญาติคุณก็ชนะ ถ้าคุณมีปัญหากับญาติคุณก็จะชนะ ดังนั้นถือได้ว่าตำแหน่งญาติไม่เป็นอุปสรรคปัญหากับคุณ ปุตตะบุตรบริวารนะคะ ได้ไพ่6ไม้เท้า 6 ไม้เท้า ถ้าบุตรบริวารอยู่ในวัยเรียน หมายความว่าเขากำลังจะ เรียนจบแล้ว หรือกำลังจะพบกับความสำเร็จ หรือกำลังที่จะสอบไล่นะคะ แล้วได้คะแนนได้เกรดดี ประสบความสำเร็จนะคะ ได้เกียรติบัตร วุฒิบัตรต่างๆ ประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ในด้านการเรียน หรืออาจกำลังจะได้โอกาสได้ไปศึกษาเรียนต่อในสถาบันที่ดี หรือในระดับขั้นที่สูงขึ้น หรือบางคนอาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเลยนะคะ บุตรบริวารประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของอาชีพนะคะ ถือได้ว่าอาจจะได้มีการเฉลิมฉลองการเรียนจบ เฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของบุตรหลานบริวาร อริอุปสรรคได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ คุณอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่คุณก็อย่าใจร้อนนะคะ คุณจะข้ามพ้นอุปสรรคใดๆด้วยความแกร่งความเก่งของตัวคุณเอง อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้นะคะ อุปสรรคที่เข้ามาในเดือนมกราคมนั้น ถือได้ว่าจิ๊บจิ๊บนะ อย่าไปแบบว่าอ่อนให้มันนะคะ คุณสู้ไหว คุณฉลาดกว่า คุณเอาชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหรืออุปสรรค คุณไม่ย่อท้อนะคะ คุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และข้ามพ้นปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยความอดทน ด้วยความเก่งความแกร่งของคุณเองค่ะ ปัตตนินะคะ คู่ครองจะนำโชคลาภมาให้นะ อาจจะได้ของเล็กๆน้อยๆ ได้ของขวัญของฝากของกำนันนะคะ ของขวัญปีใหม่นะคะ กับคู่ครองคนรักนะคะ คู่ครองคนรักทำตัวดีค่ะนะคะ นำเงินนำทองมาให้ นำความสุขมาให้ ทำตัวน่าเอ็นดูนะคะ อยู่ในโอวาทดี แสดงว่าคู่ครองคนรักนะคะ ในเดือนมกราคมนี้เป็นอะไรที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็นำความสุขมาให้ นำโชคลาภเล็กๆมาให้ด้วยค่ะนะคะ มรณะ สุขภาพ สุขภาพได้ไพ่ King of Wands ต้องระมัดระวังสุขภาพอันเนื่องมาจากความเครียดหรือว่าการทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะคะ อาจจะมีสภาวะออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดสะโพก ปวดขานะคะ อันเนื่องมาจากคร่ำเคร่งในการทำงาน ก็ต้องดูแลระมัดระวังสุขภาพ แต่ไม่มีเรื่องราวใหญ่โตเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลแอดมิด หรืออุบัติเหตุเลือดตกยางออกไม่มีค่ะ แต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ สุภะความสำเร็จนะคะ ได้ไพ่ Temperance บางทีคุณอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ทำงานไปที่ที่ดีกว่า ไปที่ที่มันมีความสุขกว่า ไปที่ที่มันที่จะเจริญรุ่งเรืองกว่า อาจจะได้ย้ายที่ทำงานไปได้งานที่ดีกว่า ก้าวหน้ากว่า รายได้ดีกว่านะคะ หรือโยกย้าย ที่อยู่อาศัยนะคะ จากที่ที่ เคยดีอยู่แล้วก็ไปที่ที่ดีกว่านี้นะคะ จากอยู่คอนโดอาจจะได้ไปอยู่บ้านนะคะ ทั้งนั้นถือได้ว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาจะนำความสุขความสำเร็จนะคะ มาให้กับคุณค่ะ หรือบางคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ กามะการงาน การงานได้ไพ่4ไม้เท้า 4ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จ การงานคุณจะเป็นการงานที่มั่นคงนะคะ ทำได้นาน แล้วก็ประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองยอดขาย หรือว่าคุณจะมี ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นผลกำไรมากขึ้นมีการขยับขยายนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานให้ใหญ่โตขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะอาจจะมีคนมาร่วมลงทุนด้วยนะคะมีหุ้นส่วนเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะผลักดันนะคะองค์กรของคุณบริษัทของคุณเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะทำให้มันมั่นคงยิ่งใหญ่ก้าวหน้ามายิ่งขึ้นและสำหรับคนที่รับจ้างล่ะไม่ได้มีธุรกิจอะไรนะคะงานจะเยอะขึ้นนะไม่แน่จากรับจ้างอยู่คุณอาจจะได้มีงานเพิ่มมากขึ้นจนสามารถที่จะขยายงานเช่นรับจ้างขนส่งของเนี่ยคุณอาจจะได้ รถขนส่งหรือว่าคนงานเพิ่มมากขึ้นงานจะเยอะขึ้นเงินจะเยอะขึ้นค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นราชการข้าราชการก็ดีหรือว่าทำงานออฟฟิศทั่วๆไปนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดีงานการของคุณปรากฏว่าเป็นงานที่มีความมั่นคงอยู่แล้วแต่จะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะความขยันขันแข็งของคุณความเก่งความสามารถของคุณพิสูจน์ออกมาแล้วนะคะตลอดทั้งปีจนได้รับการยอมรับนะคะได้ผ่านการประเมินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนมากขึ้นนะคะตำแหน่งการงานเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็ถือได้ว่าพบกับการเฉลิมฉลองความสำเร็จความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนที่สูงขึ้นด้วยค่ะ ลาภะลาภผลนะคะลาภผลได้ไพ่2ถ้วยคุณอาจจะได้แฟนที่ดีก็ได้นะคะใครที่โสดอยู่คุณอาจจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าคือได้แฟนนะคะได้แฟนที่ดีนะคะแฟนดีมีชีวิตที่ดีขึ้น 300% เขาพูดกันแบบนี้นะคะดังนั้นลองมีแฟนดีๆแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะคะชีวิตดีขึ้น 300% ดังนั้นโชคลาภอาจจะได้สัตว์สองเท้านะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะได้คู่หูคู่ใจได้เพื่อนซี้นะคะได้เลขาที่ถูกใจนะคะมีโชคลาภเป็นสิ่งที่พึงพอใจเป็นความสุขโชคลาภอาจจะได้จาก ลักษณะของการที่แบบว่าเราเสี่ยงโชคกับคู่ครองคนรักหรือแฟนเรานะคะหรือเพื่อนสนิทก็ได้นะจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะมาในรูปแบบของโชคลาภทางด้านการเสี่ยงแต่เสี่ยงกับคู่เสี่ยงกับคนรักซื้อลอตเตอรี่แล้วเอามาแบ่งกันอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นได้ค่ะ วินาศความเสียหายความเสียหายนะคะถือได้ว่าไม่เสียหายมากนักนะคะเพราะว่าได้ไพ่3ถ้วยเป็นไพ่แห่งความสุขดังนั้นสบายใจได้ไม่มีเรื่องอะไรที่แก้ไขไม่ได้ไม่มีปัญหาไหนที่ไม่มีทางออกทุกสิ่งทุกอย่างจะพบกับความสุขพบกับทางออกนะคะในน้ำเน่ายังมีเงาจันทร์ดังนั้นเวลาที่ตกทุกข์ได้ยากมีความทุกข์มี ทุกกายทุกใจก็ดี ขอให้มีกำลังใจที่ดีนะคะ คุณจะพบกับความสุขได้ ถ้าคุณสามารถที่จะอดทนอยู่กับปัญหา แล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันแก้ไขปัญหา แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายคุณก็จะพบกับความสุข พบกับทางออกในที่สุดค่ะ ดังนั้นวินาศที่เกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะ คุณจะออกจากอุปสรรคปัญหาและพบกับความสุขได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้มีกำลังใจและก็สู้ต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่การทำนายว่าไพ่ต้องการอยากบอกอยากสื่อหรือทำนายอะไรนะคะ แนะนำอะไรให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์บ้าง จะขอเสี่ยงไพ่ทำนายนะคะ หยิบไพ่ขึ้นมา 9 ใบ เพื่อเรียงร้อยถ้อยคำการทำนายนะคะ อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กับชาวสิงห์ค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับใครหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ บางข้ออาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางข้อก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ใช่การทำนายแบบส่วนตัวดังนั้นอาจจะมีบางข้อที่ตรง บางข้อที่ไม่ตรงนะคะ ตรงกับเราบ้างตรงกับคนอื่นบ้าง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอพักเสียงสักแป๊บ ค่ะ 9 ใบต่อไปนี้นะคะ คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะทำนายและอยากจะแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ 3 ใบแรก King of Wands Four of Cups and Two of Pentacles นะคะ 3 ใบนี้บอกว่าการงานน่ะทำได้ทำแล้วดีอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมันนะคะ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนงานในช่วงนี้มกราคม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงงาน การเงินของคุณอาจจะไม่เสถียร และสิ่งที่คุณฝันหวังนั้นอาจจะไม่ได้นะคะ และสิ่งที่ได้ก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อน ดังนั้นถ้ามีการงานที่ดีอยู่แล้ว ถ้ายังพออดทนทำไปได้อยู่ ก็ทำไปก่อน อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงการงานอะไร เพราะอาจจะส่งผลกระทบนะคะ ให้เกิดความไม่ได้ดั่งใจไม่พึงพอใจ และการเงินก็อาจจะติดขัดค่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ The Hermit 2 ดาบ และ Page of Pentacles นะคะ การที่จะตัดสินใจอะไรนั้น คุณจะต้องตัดสินใจดีๆ อย่าเพิ่งรีบด่วนในการตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาข้อมูลนะคะ หาเหตุผล เอามาชั่ง ข้อดีข้อเสีย พิจารณาวิเคราะห์ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะการตัดสินใจของคุณนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จ อำนาจวาสนานะคะ ความก้าวหน้าของชีวิต และการเงินการทองที่ดีขึ้น หรือการงานที่ราบรื่นได้เงินได้ทองมากขึ้นนะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ซึ่งบางทีบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศไปหาเงินอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ย้ายประเทศไปอยู่แคนาดาบ้าง ไปอยู่เกาหลีบ้าง หรืออเมริกาบ้างนะคะ ตามเคสที่อาจารย์ได้มีอยู่เนาะ มีหลายๆคนก็ตัดสินใจที่จะย้ายประเทศไปทำงานอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ซึ่งการตัดสินใจของคุณนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งผลีผลาม ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆตัดสินใจไปนะคะ หาเหตุผลให้เพียงพอ ข้อดีข้อเสียนะคะ ใช้สติปัญญาในการตัดสินใจแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุข มีรายได้ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ต่อไปค่ะ The Sun นะคะ The Magician และ The Chariot อันนี้คือไพ่ที่สว่างมากๆเลยนะคะ ความสุขความสำเร็จความสว่างไสวเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ใครที่ทุกข์อยู่จะพ้นทุกข์ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายนะคะ ใครที่ กำลังเศร้าต่างๆ อกหักผิดหวังต่างๆ เศร้าโศกเสียใจ คุณก็จะพบกับความสุข โดยที่อยากจะให้คุณเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เชื่อมั่นในเซนส์ sixth sense สัมผัสที่ 6 ของตัวเองที่จะนำพาคุณไปพบกับความสุข ถ้าคุณคิดได้ ถ้าคุณรู้วิถีทางนะคะ ที่จะออกจากปัญหาแล้วนะคะ หรือวิถีทางที่จะนำคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่างๆ ให้คุณลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ สู้นะคะ ที่จะไปบรรลุเป้าหมายให้ได้นะคะ เป้าหมายมีที่ไหนจุดหมายมีที่ไหนวิ่งพุ่งชนนะคะ ไม่ต้องกลัวเหนื่อย แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ แต่ที่แน่ๆที่สำคัญก็คือ ถ้าจะคิดตัดสินใจอะไร คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เซนส์หรือสัมผัสที่ 6 สัญชาตญาณของคุณนั้นจะแม่นยำและจะเหมาะสมกับดวงชะตา จะนำพาคุณไปพบกับสิ่งที่ดี สิ่งที่มันเป็นความก้าวหน้านะคะ ดังนั้นคุณเชื่อเซนส์ตัวเองได้ หรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ การที่เราไปหาข้อมูลนะคะ ไปปรึกษาผู้รู้กูรูต่างๆ หรือแม้แต่ผู้พยากรณ์ต่างๆ ก็สามารถจะมาเป็นไกด์ไลน์ให้คุณได้ตัดสินใจได้พบกับความสุขความสำเร็จนะคะ ทางออกของปัญหาได้ แล้วจากนั้นคุณจะหลุดพ้น คุณจะเป็นอิสระ คุณจะได้วิ่งฉิวต่อไปในเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ เอาละค่ะ การทำนายพลังบวกนะคะpositive energy นะคะ จากการพยากรณ์ในครั้งนี้ของ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านฝากกดติดตามด้วยนะคะกำลังใจดีๆจากการกดติดตามจาก Subscriber นะคะผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนั่นคือกำลังใจที่สุดยอดสำหรับดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะได้มีแรงได้มีกำลังใจนะคะศึกษาหาความรู้นะคะฝึกฝนวิชาให้เพิ่มมากขึ้นพร้อมกับไปหาเคล็ดเสริมดวงต่างๆนะคะเอามาเสริมเพิ่มเติมในการอ่านไพ่ในการพยากรณ์ในทุกๆคลิปให้กับ12ราศีเพื่อที่จะเป็น guideline เป็นแนวทางบวกๆให้กับคุณทั้งหลายนั่นเองค่ะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะขอขอบคุณ Subscriber ผู้ติดตามทุกท่านของ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะชาวสิงห์ทองทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยรวยเป็นเศรษฐีค่ะ Happy New Year ค่ะสวัสดีค่ะ